แนะนำครับ ใครอยากเติมเกมร้าน Lucky Shop มีเติมทองครับ ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะฮะ เติมไว สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ปลอดภัย จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ลองไปเติมกันได้นะครับสวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับ สิบ แผนแรกแล้วก็สอนวิธีหาครับจะมีแผนไหนกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกเข้ามาที่เอเชียครับมาที่ประเทศแล้วก็มาเลือกที่นี่เลยฮะ เลบานอนฮะพอ default มาแผนจะเป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง ครับแผนนี้เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวๆครับใครที่ชอบเล่นสวนกลับด้วยบอลยาวๆแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะปรับตรง ดี เอ็ม เอฟ สองคนเนี่ยให้เป็น ซี เอ็ม เอฟ สักคนหนึ่งเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยฮะสำหรับแผนนี้ต่อมาฮะแผนที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นแผนที่มงค่อนข้างดีด้วยนะฮะอ่ะฮะต่อมาแผนที่สองมาที่แอฟริกาครับมาที่ประเทศนะแล้วก็มาที่นี่เลยครับประเทศนี้เลยพอกด default มาครับแผนก็จะเป็นหน้าตา ห้า สาม สอง ครับตรงนี้จะมีกองกลางสามคนครับกองหลังห้าคนครับแล้วก็กองหน้าสองคนครับนี่ฮะแผนนี้ก็เน้นไปที่การใช้บอลยาวๆครับใครที่ชอบเล่นบอลยาวๆแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะ ต่อมาครับมาที่แผนที่สามครับมาที่เอเชียครับมาที่ประเทศนะฮะแล้วก็มาที่โอมานตรงนี้เลยฮะประเทศนี้เลยนะฮะนี่ฮะพอกด default ออกมาแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับแผนนี้เน้นการสวนกลับเร็วๆครับกองกลางยืนแบบแน่นๆแบบนี้ฮะใครที่ชอบเล่นก็สวนกลับเร็วเนี่ยไม่แพ้ใครแน่ๆครับสำหรับแผนนี้นะฮะต้องลองกันดูละฮะต่อมาฮะแผนที่สี่ครับมาที่แอฟริกานะฮะแล้วก็มาที่ประเทศนะฮะนี่ฮะเลือกที่ประเทศแล้วก็มาที่นี่เลยฮะไนจีเรียนะฮะนี่ฮะเนี่ยประเทศนี้พอกด default มาแล้วเนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สี่ สอง ครับแผนโคตรจะมาตรฐานครับเน้นการสวนกลับเร็วครับสำหรับแผนนี้ใครที่ชอบเล่นกองกลางเยอะๆแบบนี้ก็ลองไปปรับกันดูได้นะฮะหรือว่ามีกองกลางเยอะๆเนี่ยปรับกันดูได้เลยฮะสำหรับแผนนี้ ส่วนตัวตำแหน่งค่อนข้างโอเคครับไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ ต่อมาฮะมาที่แผนที่ห้าครับมาที่ยุโรปนะฮะนี่ฮะแล้วก็มาที่ประเทศนะฮะนี่ฮะแล้วก็มาเลือกประเทศนี้ครับอยู่ข้างล่างนิดหนึ่งนะเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างเกือบสุดเลยฮะนี่ฮะเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยฮะจะเจอแผนนี้อยู่ฮะ นี่ฮะจะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ฮะอยู่ข้างล่างหน่อยนะ นี่ฮะเลื่อนลงมาอีกครับยังไม่เจอฮะ ยาวนิดหนึ่งครับ นี่ฮะแผนนี้ฮะเจอแล้วนี่ฮะ พอเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default ออกมาเนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตานี่เลยฮะห้า สอง สามแผนนี้เน้นการออกบอลด้านข้างๆครับใครที่ชอบเล่นออกบอลด้านข้างแล้วเปิดมงแผนนี้ทำได้โคตรจะดีแหละฮะ มีกองกลางสองคนครับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ส่วนตัวเนี่ยปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ สักคนก็แหมค่อนข้างโอเคนะ ต่อมาฮะแผนที่หกครับมาที่ South America ฮะมาที่ประเทศครับแล้วก็มานี่เลยฮะมาที่บราซิลนะฮะแผนของบราซิลครับแน่นอนเน้นการครองเกมครับแผนหน้าตาแบบ สี่ สอง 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 แบบนี้ฮะใครที่ชอบเล่นสไตล์ต่อบอลแล้วครองเกมนี่แผนนี้บอกได้เลยว่าโคตรจะเดือดแน่นอนครับสำหรับบราซิลนะฮะ เป็นแผนที่โจมตีได้หลากหลายมากๆครับสำหรับบราซิลลองไปเล่นกันดูฮะต่อมาฮะแผนที่เจ็ดครับมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่ประเทศนะฮะมาที่โปแลนด์นะฮะเลือกทีมโปแลนด์นะนี่ฮะพอกด default มาแล้วเนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่ากองกลางเนี่ยโคตรจะแน่นเลยแหละฮะสามารถปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะฮะนี่ฮะปรับได้อิสระนะฮะจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรือว่าเป็น ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยได้แบบอิสระแผนนี้เน้นการออกบอลด้านข้างครับใครที่ชอบเล่นออกบอลด้านข้างแล้วเปิดมงแผนนี้ทำได้ดีเลยเลยฮะแหมเสียดายครับกองหน้ามีคนเดียว ต่อมาฮะแผนที่แปดครับมาที่เซาท์อเมริกาฮะมาที่ประเทศครับแล้วก็มาเลือกที่ประเทศนี้เลยนะฮะนี่ฮะพอกดเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับตรง ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้ฟิลโฟเดนยืนอยู่เนี่ยตรงนี้สามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะฮะใครที่ชอบเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะฮะแผนนี้เน้นการสวนกลับเร็วครับ แหม เอ เอ็ม เอฟ นี่มีผลมากๆครับยืนเนี่ยถ้าจ่ายบอลดีๆเนี่ยบอกได้เลยว่าโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับจ่ายให้กองหน้าทำชิ่งหนึ่งสองยิงตุ้มจบเลยฮะ แล้วก็ต่อมาฮะแผนที่เก้าฮะแผนที่เก้าเนี่ยมาที่ ยุโรปนะฮะมาที่ยุโรปแล้วก็มาที่ประเทศนะฮะเลือกประเทศมาที่ประเทศนี้เลยฮะประเทศโปรตุเกสเลยฮะนี่เลือกไปเลยครับโปรตุเกสนะฮะพอกด default มาเนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับสำหรับโปรตุเกส จะมี เอ เอ็ม เอฟ สองคนนะฮะใครที่ชอบเล่น เอ เอ็ม เอฟ สองคนแบบนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับแผนนี้โคตรจะยืดหยุ่นครับโจมตีได้หลากหลายครับเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูแผนนี้ค่อนข้างน่าล็อกนะฮะสำหรับแผนของโปรตุเกสนะฮะแล้วก็ต่อมาฮะแผนที่สิบมาที่เซาท์อเมริกาครับมาที่ประเทศนะฮะมาที่ประเทศนี้เลยฮะประเทศอาร์เจนตินาฮะนี่ฮะเลือกมาที่อาร์เจนตินาคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแผนแชมป์โลกครับแผนนี้เน้นไปการ เน้นไปด้านการสวนกลับเร็วนะฮะแล้วก็หน้าตาแบบอื่นๆเนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างดีครับเล่นบอลยาวก็ได้ทำชิ่งก็ดีครับเปิดโหม่งก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ